นต์
แต่ไม่มีไม่มาก
ใช่ แต่เหลือไม่เยอะ
มีแค่ประมาณมาแค่อย่างละร้อย
หนูลดให้อ่ะ กันแดดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เซรั่มลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ก็สั่งแยกเลยกันแดดกับเซรั่มแล้วพี่บวกกันดู มันถูกกว่า สามเก้าเก้า ในวันที่อยู่ลาวอีก
อืม
เออ เพราะฉะนั้นกดได้เลยนะคะ กดกดสองตะกร้าได้เลย สั่งแล้วค่ะ
แนะน
สตรอเบอรี่ได้เลยค่ะ รอชิมได้เลยนะ แล้วก็ถ้ากินดีนะ ถ้ามันถ้ามันกินดีแล้วมันถ่ายดี เดี๋ยวกลับมาลองรสชาติใหม่ได้นะคะ สั่งมาทานแล้วค่ะ ได้ของวันนี้อร่อยมากขอบคุณค่ะ ตัว test ยังเหลือห้าแพ็ควันนี้จะอดสั่งได้ไหมเนาะเดี๋ยวค่อยมาสั่งวันหลังก็ได้ไม่เป็นไรครับ ตัวจริงราคาถูกแต่ตัว test ยังเหลืออยู่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ รอตัว test เพราะว่าเข้าใจเลยว่าทุกคนตุนตัว test กันไว้เยอะมาก เพราะว่าของมันดีแล้วกลับมาซื้อซ้ำกลับมาสั่งซ้ำแล้วกลัวของหมด
ำมัน มันเคี่ยวไปว่าอะไร
คันแขว
นั่นไม่ได้ มันเคี่ยวกับคันเคี่ยวเดียวกัน
ไม่ สั่งแล้วจ้า
ซูชิเลย
สั่งเซรั่มไปแล้วแม่ไฟเบอร์เยอะมากค่ะ รอหมดก่อน ให้คนกินช่วยสิ ให้คนที่บ้านกินช่วย มันจะถูกกว่าได้ไงมันเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม อ้าวจริงเหรอ ใครเป็นคนคิดบ้างคะ
อืม แม่นเหรอ
เพิ่นนั่นแหละบวกอ่ะโลกเป็นคนบวกเดี๋ยวทุกคนหนูไม่ได้เป็นคนบวกไปบวกไหม เอาโลกบวกว่ามันเหลือแค่สามร้อยกว่าบาทหนึ่งพอสามเก้าศูนย์ว่าสั้น
ฉันบอก สี่ร้อยกว่าได้ไหมอืมก็ได้ตามนั้นแหละ
นั่น อื ม ยังบอกให้คิดนะเพิ่นโชว์กันบัญชีเพิ่นหลายมากเลยบอกให้เฮ็ดตะกร้าคูว่าหันเพิ่นบอกว่าบอมันถือกว่าสามเก้าเก้าอีกว่าสั้น นั่นล่ะทุกคนตามนั่นล่ะ ตามนั่น ตามนั่นพอแล้วพอเอาแล้วเอาเอาซ้ำนั่นล่ะเอาซ้ำนั่นล่ะมันมันถึกแล้วมันถึกแล้ว
ถูกกว่าห้าเก้าศูนย์อยู่
มันถึกก็หาเก้าศูนย์แล้วเอาซองเอาอันนั้นล่ะเอาสองตะกร้านั่นล่ะแม่นี่ก็ถึกแล้วครับผม
ใน แบบใดเนี่ย
เอี่ยง เอายังของใจเอาเห็ดเบิ้งเอา
สาม
เอาเห็ดเบิ้ง
สี่ร้อยกว่าบาท
ครับ
<laughs> นี่ว่าว่ามันถือก็สามเก่าก่อนจะไหน
นึก ถูกแล้วสองอันนี้ก็ถูกแล้ว
อ่า อ่าทุกคนค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายไม่ได้นะคะ ตัวนี้เอาไปเลยนะ ให้น้องอะไรบ้างไฟเบอร์อร่อยมาก พี่กินเช้าเย็นเลยขอบคุณค่ะ กินตอนไหนก็ได้นะคะ พี่ๆขากินตอนไหนก็ได้นะ บางคนอยากกินเช้าก็จะถ่ายตอนแบบช่วงบ่ายๆหน่อยเนาะกินเที่ยงๆก็จะถ่ายช่วงเย็นนะคะ มีเวลาถ่ายตอนไหนก็กินได้ แต่ว่าถ้าอยากปรับสมดุลในลำไส้นะคะ พี่ๆก็ให้กินตอนก่อนนอนเนาะจะได้ถ่ายตอนเช้านะคะ มันก็จะได้ปรับสมดุลในลำไส้นะคะ
อืม
แม่เหลือห้าซองจ้ากดสั่งเลยครับแม่ วันนี้ก็ถูกแค่นี้ก็ถูกแล้วไม่ลดครับตามนี้นะคะ หนูอ่านเมนไม่ทัน โอ้ย <laughs> หุ่นหุ่นสวยหน้าใสเพราะเอย่าตอนนี้ใช้ทุกอย่างของเอย่าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะทำครีมฝ้ามามีใครอยากได้ไหม
ป้ากาล่ะ
เออเดี๋ยวจะทำตัวฝ้ากระมา เดี๋ยวจะทำตัวฝ้ากระมานะคะสักพักใหญ่ๆก่อน <laughs> เพราะมันต้องก็ต้องเทสนานอะกินไฟเบอร์ลดไปห้าโล จริง อยากได้ค่ะรอฝ้ากระได้เลยได้เลยพี่ๆได้เลยแต่ว่าหนูต้องแบบหาคน test ก่อนไงเพราะหนูไม่ได้มีปัญหาเรื่องแต่ถามว่ามีไหมหนูก็มีอยู่นิดนึงหนูไม่ได้มีปัญหาเรื่องกระหนูต้องหาคนที่แบบ test แล้วมันก็ต้องได้ผลจริงๆแล้วมันก็ต้องดีจริงๆก่อนที่จะเอามาให้พี่ๆอ่ะเข้าใจไหม ลดขนาดนี้ก็เยอะแล้วน้องย่าของดีจริงใช่ค่ะเอาผู้พี่ๆนี่แหละ ให้พวกพี่ๆไป test หรอ <laughs> ไม่เอา
งั้นแต่สิว
ที่เป็นกรดไหลย้อนทานไฟเบอร์ท้องไม่อืดแมน
สิวพวกหนูยังเทสเองได้เด้
ไอ้ที่เป็นกรดไหลย้อนทานไปแล้วท้องไม่อืดนะ
ให้แม่แหม่ม test ได้เป็นไทรอยด์ทานได้ไหมคะถ้าไทรอยด์ถ้าไทรอยด์ปกติไม่ได้เป็นพิษทานได้ค่ะพี่ๆตัวนี้นะคะอิสลามทานได้นะคะอิสลามก็ทานได้นะ อ่ะมีส่วนผสมของพรีไบโอติกที่ช่วยปรับสมดุลในลำไส้เพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องกลัวเรื่องว่าลำไส้บางลำไส้จะแบบปวดบิดหรือเปล่าจะทรมานหรือเปล่านะคะตัวนี้ไม่นะคะสารสกัดจากผลส้มแขกช่วยดักจับไขมันและดึงไขมันในส่วนที่มันเกาะตามพุงตามลำไส้ของเราที่มันไม่ได้ใช้นะคะมันจะผลักออกมาเป็นขี้ นะทุกคน
กันแดดเป็นเนื้อยังไงคะเขาถาม
นี่ พี่จะรับเทสเอง
กันแดดเป็นเนื้อยังไง คุณอาโรทาให้พี่เขาดูหน่อยช่วงนี้มือไม่สวยเลย
เนี่ยแต่มันยังมีแป้ว
กันแดดเป็นกันแดด skincare นะคะเป็นกันแดดเนื้อครีมไม่มีแป้งไม่มีเอ่อรองพื้นนะคะเป็นกันแดดที่ทาเข้าไปในหน้าแล้วซึมเลยค่ะไม่วอกไม่เทานะคะเป็นเนื้อที่แบบเนื้อครีมปกติเลยนะทุกคนไม่ได้ใส่น้ำหอมเพราะฉะนั้นคนแพ้ง่ายใช้ได้นะคะเห็นไหมกลืนเข้าไปเลยจะทาเยอะแค่ไหนก็กลืนซึมนะคะ
มันมีน้ำหอม มันจะซึมเข้าไป ต้องรอ
ตัวเนี้ย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกสี่เลยค่ะกันแดดคือแบบจะจะไม่ค่อยพูดเยอะเพราะว่าทุกคนสั่งไปแล้วอ่ะคือติดใจหมดเลยแล้วกลับมาสั่งซ้ำหมดนะคะ
เซตสี่ห้าศูนย์มีกี่ซองคะ
สิบห้า
น้องย่ายี่สิบสี่บินมาลงอุบลใช่แล้วค่ะสั่งไฟเบอร์แล้วค่ะหนึ่งเซตขอบคุณค่ะ อย่างนี้
เซตสี่ร้อยห้าสิบมีกี่ซองเขาว่า
สิบห้า
สิบห้าซองค่ะเซตเซตสี่ร้อยห้าสิบสามกล่องนะคะ
หนึ่งกล่องสาม
สั่งเซรั่มไฟเบอร์แล้วค่ะน้องย่าขอบคุณค่ะ
หนึ่งกล่องมีห้าซอง หนึ่งกล่องนี้มีห้าซอง
ใช่หนึ่งกล่องไม่ห้าซองทุกคนคะวันนี้เซรั่มกับกันแดดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่ๆนะใครกดได้เท่าไหร่เท่านั้นเลยนะคะเพราะว่าเซรั่มเนี่ยทุกคนบางคนนะเอ่อสิวแบบสิวฮอร์โมนที่แบบว่าบางคนเป็นหนุ่มเป็นสาวใหม่เนาะอายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยใส่ได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าตัวนี้นะเป็นส่วนผสมน้ำมันน้ำมันใบซาแล้วก็ใบบัวบกนำเข้าจากเกาหลีนะคะคือส่วนผสมของเราอาจจะเน้นสมุนไพรเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นออร์แกนิกมากๆไม่ผสมน้ำหอมทั้งกันแดดและเซรั่มไม่มีกลิ่นนะคะพี่ๆไม่มีกลิ่นนะใครที่เพิ่งเข้ามานะคะอยากลองกันแดดกับเซรั่มวันนี้โอกาสดีมากๆในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะปกติขายในราคาสามร้อยเก้าสิบนะกันแดดก็สองร้อยเก้าสิบเซรั่มสามร้อยเก้า เก้าสิบ ถ้าโปรคู่นะคะในราคาห้าเก้าศูนย์แต่วันนี้นะให้ลดในราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือกันแดดเหลือแค่เท่าไหร่ไม่รู้อะ
ใครได้เท่าไหร่ใครได้เท่าไหร่ก็คือเอาไปเท่านั้น
เหลือเท่าไหร่ เออใครได้เท่าไหร่กดเท่านั้นเลยจากสามร้อยเก้าสิบตัวเนี้ย
เพราะมันมีบางคนก็มีส่วนลดจาก
ใช่แล้วกันแดดก็เหลือสองเก้าจากสองเก้าศูนย์วันนี้ใครได้เท่าไหร่คือกดเท่านั้นเลยนะคะ
แบบนี้ได้ร้อยกว่าบาท
เซรั่มใช้แล้วหน้าขาวใสจริงใช่ค่ะเซรั่มกันแดดดีจริงแบ่งเพื่อนแล้วเพื่อนติดใจเขาสั่งแล้วเห็นไหม
ใครมีส่วนลดอย่าลืมเก็บนะ
คือ ใช่ใครมีส่วนลดอย่าลืมเก็บใครที่บอกต่อเพื่อนๆหรือเอาตัว test ของไฟเบอร์ไปแจกเพื่อนๆแล้วกลับมาสั่งซ้ำหนูขอบคุณมากเลยนะคะพี่ๆ
มัน มันจะอยู่เนี่ยมันจะอยู่เนี่ยส่วนลดใครรับเก็บเอาเลย
ไม่สามเก้าเก้าหรอคะวันนี้โปรโปรนั้นคือเป็นโปรที่เราเป็นโปรที่เป็นโปรที่หักหัวใจมากพี่ๆหนูให้ได้แค่สี่ร้อยตะกร้านั้นจริงๆค่ะเป็นโปรแบบเป็นโปรได้แค่นั้นจริงๆใช่วันนี้ก็ถือว่าลดลดเยอะแล้วจากห้าเก้าศูนย์ถ้าบวกกันมันเหลือสี่ร้อยกว่าบาทเนาะมันก็ถือว่าลงแล้วนะคะโปรสามเก้าเก้าคือหักดิบหักหักแบบ
มันถูกมาก วันนี้ก็ถือว่าเยอะนะ มัน
หักคอมาก
หาเก้าเก้าคือเพียงแค่เพิ่มแค่เก้าบาทก็ได้กันแดดใช้ฟรีตอนนั้นน่ะ
ใช่อันนั้นคือหนึ่งแถมหนึ่งเนาะตัวนั้นนะคือโปรหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะคะ
อืม ว่าอยากให้คนลูกค้าใหม่ลองตอนนั้น่น่ะ
ใช ตัวนั้นคือเป็นโปรวางยาลูกค้าใหม่ให้ลูกค้าใหม่ได้ลองกันเนาะอ่ะทีนี้ลูกค้าใหม่ได้ลองกันไปแล้วหนูว่าติดใจชัวร์ทีนี้ก็ต้องกลับมาสั่งซ้ำแล้วแหละอืมเซรั่มได้สองเจ็ดสามจ้านั่นแหละประมาณนั้นนะคะพี่ๆลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้นะส่วนกันเอ่อส่วนไฟเบอร์นะคะวันนี้เปิดตัววันแรกเปิดตัววันแรกนะคะอยากให้ทุกคนได้ลองนะใครชอบรสชาติไหนนะ ใครชอบรสชาติไหนนะคะกดตะกร้ากันได้เลยนะใครเป็น เอฟ ซี รสชาติไหนหรือใครที่บอกว่าพี่ย่ารสชาติไหนอร่อยที่สุดหนูว่าอร่อยทุกรสชาติเลยแล้วแต่ใครชอบแต่ส่วนตัวคือชอบสองอันนี้
แต่เฉพาะส่วนตัว นี่
อร่อยชอบคุณเห็นไหมมันแล้วแต่คนชอบเลยค่ะ
คุณนี่นะที่ออกหลายดีกันมูนะ
ไฟเบอร์ไม่มีปลายทางค่ะมีปลายทางนะคะ
มีปลายทางค่ะแต่สรรพคุณแต่สรรพคุณเหมือนกันหมดค่ะ
ทุกรสชาติมีปลายทาง เซรั่มได้สองห้าหกแน่แล้วแต่ทุกคนนะใครจะได้เท่าไหร่เซรั่ม
ใช่ สรรพคุณเหมือนกันหมดนะคะทุกคนขาตัวนี้นะสรรพคุณในทุกกล่องเหมือนกันหมดในทุกซองนะคะเพราะว่า
คุณฮอตทุกตะกร้าเลย
เพราะว่าตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องการขับถ่ายดีมากค่ะช่วยในเรื่องการขับถ่ายดีมากทุกคนกินนะแล้วก็เอ่อก่อนกินอ่ะหนูรบกวนชั่งน้ำหนักให้หนูด้วยว่าหนึ่งกล่องอ่ะห้าวันเนี่ยมันจะลงไปกี่โลเนาะ
จะมารีวิวนะ
ใช่บางแล้วแต่บุคคลนะคะพี่ๆขาแล้วแต่บุคคลบางคนอาจจะไม่ลงก็มี
อุดหนุนไฟเบอร์แล้วจ้า
เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้สะสมขี้ไว้เยอะถ้าใครสะสมขี้ไว้เยอะหรือหรือไขมันเยอะไขมันที่มันแบบอุดตันตามลำไส้เยอะๆอ่ะอันนั้นอาจจะลงเยอะนะคะใครไม่เคยดีท็อกลำไส้เลยอ่ะจะรู้สึกว่าโล่งท้องสบายท้องมาก
ขอบคุณครับ หนึ่งกล่องมีห้าซองนะครับผม
ใช่ค่ะ
พอได้กินแล้วพอตอนท้ายทุกคนสิว่าอู้คือบ่เฮ็ดขายมาตั้งแต่โดนแล้วเนาะ
ใช่ ทุกคนรู้ไหมว่าหลงรักไฟเบอร์กันหมดแล้วหลงรักเอย่าไฟเบอร์กันหมดแล้วตั้งแต่ตัว test นะคะตั้งแต่ตัว test จนตอนนี้ออกมาเป็นตัวจริงอ่ะกระแสตอบรับคือดีมากเราเชื่อว่ามันจะไปได้ดีมากตัวนี้ต่อให้
คนลาว คนลาวอยากได้เยอะมากนะแต่เราไม่เอาไม่ไม่ขายแพง
ใช่ต่อให้อาจจะแบบไม่ได้เปรี้ยงป้างอะไรขนาดนั้นแต่ว่าบอกเลยว่ามีลูกค้าประจำ นะใช่กินดีมากๆพี่สั่งกันแดดกับเซรั่มแล้วขอบคุณค่ะ
เอาเซรั่มกันแดดสองมาติดกันเลย
ชอบที่ไม่ ชอบที่ไม่ปวดระหว่างตอนนอนใช่
ใช่
บางคนก็ปลุกบางคนก็ไม่ปลุกแล้วแต่แต่หนูไม่ปลุกนะตอนนอนอะหนูแค่ ตื่นมาปุ๊บแล้วกินน้ำหนึ่งแก้วแล้วออกหมดเลย
สามกล่องเท่าไหร่คะสี่ร้อยห้าสิบ
ถ้าตื่นมามันก็สิแบบ เฮาน้ำ
วันนี้
ค่ะ
เลยจ้ะ
มีโปรสามกล่องสี่ร้อยห้าสิบค่ะกุ๊กไก่สั่งไฟเบอร์ให้พี่ด้วยโอ้โหมาแล้วค่ะเอย่าช็อปแคนาดา <laughs> เอย่าช็อปสาขาแคนาดา
ก่อนก่อนที่เราจะทำมาเป็นสินค้าเนี่ยคือเชื่อไหมว่าพวกหนู
ใช่
test กันแบบหนักหน่วงมาก
ใช่ test กันจนแบบว่าโอ้โหปวดบิดก็ไม่ได้ถ่ายสามรอบสี่รอบก็ไม่ได้ปรับสูตรกันแบบโอ้โหที่สุด
ปรับสูตร เชื่อว่าว่าตัว test ที่พวกหนู test สินค้ากันนะคือกล่องใหญ่มากเลยอยู่บ้าน
ใช่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ตัว test ยังไม่หมดแต่สั่งอีกแล้วจ้าขอบคุณค่ะ สั่งซื้อสามกล่องค่ะได้เลยค่ะสามกล่องสี่ร้อยห้าสิบวันนี้โปรพิเศษนะคะพี่พี่ขา
ขอบคุณครับ
เอ่อปวดตอนเช้าทีเดียวแค่แค่ตอนตื่นถูกต้อง
ควรสอบ เนื้อ
ปวดเข้าห้องน้ำตอนเช้าแค่ตอนตื่นตื่นมาถ่ายเลย
แต่ มื้อนี้มื้อนี้เขาแต่มื้อนี้เขาเทื่อเดียวเลย
เมื่อคืนกินเหรอ
ตอนที่กินเมื่อคืนเอากิน
อ๋อเหรอ
กินให้เบิ่งหน่อย
เสื้อบอว่าเขานอนอยู่เนี่ยบ่มีว่าสีที่ปลุกเด้แบบเหมือนเราเรารู้สึกตัวปุ๊บว่ามันจะปวด
ครั้งเดียว แต่วันนี้ก็กิน กินอีกกินทุกวัน
อืม
มันถึงจะปวด
ว่าจะเอาเพราะว่าเอาหน้าท้องลง จะพาเป็นแรง
ครับ
เป็นซิกแพค
วันนี้ลองรสสตรอเบอรี่ก่อนงวดหน้าจะสั่งเป็นเซตได้เลยค่ะพี่ลองก่อนลองเพราะอะไรลองลองดูคุณภาพสินค้าก่อนคือทุกรสมีคุณภาพเหมือนกันหมดพี่เอาไปก่อนเลยหนึ่งกล่องทุกคนใครยังไม่ได้ลองนะอย่าเพิ่งสั่งสี่ร้อยห้าสิบหนูหนูไม่เอาเปรียบลูกค้าอยู่แล้วพี่พี่สั่งโปรเออพี่พี่สั่งกล่องหนึ่งไปก่อนเลือกมาหนึ่งรสชาติมันอร่อยทุกรสชาติอยู่แล้ว
อืม หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
เลือกมาหนึ่งรสชาติเลยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเอาไปลองก่อนว่ามันถ่ายดีจริงไหม
ถูกยิ่งกว่าถูก
ราคาแบบดีมาก
เอาไปลองก่อนว่ามันปวดบิดไหมมันถ่ายไม่เป็นน้ำจริงหรือเปล่ามันออกหมดไส้หมดพุงจริงหรือเปล่าแล้ววันหลังพี่ๆค่อยกลับมาสั่งเป็นเซตสี่ห้าศูนย์ค่ะถ้ามันกินดีอืมแล้วให้คนรอบข้างกินด้วยแล้วถามทุกคนเลยถามคนรอบข้างด้วยว่ามันเป็นยังไงมันปวดบิดหรือเปล่านะคะ
อืม
พี่นอนอไม่ลงแต่นอนอไม่ขึ้นและ
แน่นอน
จริง
พุงอ่ะ เหมือนหนู หนูไม่ลงแต่หนูไม่ขึ้นและหนูกินแหลกมากแต่กินอะไรออกหมดปกติหนูเป็นคนนอนอขึ้นไว
ปกติ
สาม
มากกินทุเรียนกินหมูกระทะกินอะไรสามวันติดขึ้นแล้วพี่พี่
สามกล่อง พี่ลองสามกล่องห้าเซตเลยนะ
กินทุเรียนเกือบทุกวันอะตอนเนี้ย
อืม กินกินตลอดแต่หนูกินไฟเบอร์ทุกวัน เอาง่ายๆต่อให้ไม่ต่อให้ไม่ลงก็ไม่ขึ้น
กินทุกวันได้ไหม ครับ ถามว่ากินทุกวันได้ไหม
กินทุกวันนี่ไงกินทุกวัน
อืมยิ่งดีนะ
เห็นเขากินทุกวันไหม
กินทุกวัน อืมกินทุกวัน
เนี่ยกินทุกวันเลย
หรือว่าใครอยากกินแบบแบบว่าที่หนึ่งสามครั้งสี่ครั้งก็ได้แล้วแต่ บางคนก็กินทุกวันได้
สามกล่องเฉพาะกล่องม่วงได้ไหม
ได้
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 มีใน
มีมีกดมีให้กดนะคะพี่พี่
หมดมันมีมีหมด
กดซื้อแล้วมันจะขึ้นให้เลือกเองเลย
ใช่ อยากได้ค่ะน้องย่าเพราะเป็นคนถ่ายยากค่ะ พี่กดตะกร้าเลยค่ะ พี่เอาไปลองก่อนหนึ่งกล่องได้
ถ้าใครอยากได้แบบทั้งสามรสมัน
นะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทลองก่อนหนึ่งกล่องเลย
มันที่เขียนใส่มันแบบว่าคะรสชาติถ้าเป็นสามรสนะถ้าจะเป็นแบบอันนี้เลยมันก็เขียนแบบว่าอันนี้สามอันนี้สามอันนี้
ใช่
แต่ตะกร้าค้ารสชาติคือขายดีที่สุด
สาม อืม
ใช่
ตะกร้าคะ
ตะกร้าคะรสชาติขายดีสุด
เอาเบิ่ง เหลือซ้ำนี่
อืม
ใส่ไว้ซ้ำกันหมดเลยเด้
เอาเหรอ เออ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 
มันมีราคา ส่งห้ากล่องสิบกล่องเหรออ้อ
พี่เป็นนอนอไม่ลงแต่สัดส่วนลง
ราคา
อ่ะ ใช่ บางคนเป็นงี้
วัตถุแล้วนะ
หนูนอนอไม่ลงแต่ไม่ขึ้นกินให้ตายก็ไม่ขึ้นกินแหลก กินยังไงก็ออกหมดออกทุกวันหนึ่งกล่องมีกี่ซองหนึ่งกล่องมีห้าซองค่ะ กินทุกวันไปดู TikTok ได้ ไปดู TikTok หนูเลย คอนเทนต์กินเป็นหลัก แต่ก็กินไฟเบอร์ทุกวันค่ะทุกคน
เสื้อบอกว่าไปแล้วเอาตัวเทใส่กระเป๋าไปสองอันเต็มเลย
ใช่